ชุดที่ผมใส่อยู่นี้เสื้อที่ผมใส่อยู่นี้มีใครตอบได้บ้างว่าเรียกว่าเสื้ออะไร เนี่ยผมใส่อยู่เนี่ย ฮะ เสื้ออะไรนะ เสื้อสูทเฮ้ยสูทมันต้องมีปกสิ อ่ะเสื้ออะไร เสื้อกล้าม เดี๋ยวอะไรนะ วันก่อนบรรยายที่ไหนสักแห่งนี่แหละจำไม่ได้ จริงๆมัน baju teluk belanga แต่เขาบอกว่า baju celup belanga โอ้แม่บงอ celup บวกหมู celup belanga ได้ด้วยเหรอเหมือนกันตอนนี้อันนึง มันต้อง terima kasih แต่ทำไมเดี๋ยวนี้เป็น lima kasih วะ มาจากไหนอะ lima kasih ห้ารักอุ้ยมีรักตั้ง5 คนเนี่ย มันใช่เหรอ Terima kasih นะครับเสื้ออ่ะขอสักคนหนึ่งใครบอกได้บ้างว่าเสื้อที่ผมใส่อยู่นี้เรียกว่าเสื้ออะไร ตะลุบางอไม่ใช่ อ่ะชุดอายออีก อ่ะต่อ ว่าแต่ยะลาใครเป็นคนยะลา ปีนี้สีอะไรบาจูอายอ สีเหลืองนารา น้ำเงินตาลิง จะน่าสงขลา ขาวหรือเขียว สะโตงอ่ะ เขียวใครเป็นคนกำหนด ฮะ ไม่รู้ใครเป็นคนกำหนดแต่เราตามไหม ตามแต่ยะลาไม่ตามเหรอ อ๋อตามนิดหน่อยคืออะไรวะ อ้าว ใครวะเนี่ย ขออาภรณ์ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราให้อาภรณ์หน่อย ทั้งหมดนี่คือแบบตานิง ผ้าเส้นตรงแล้วก็เส้นขวางแบบกันกานู โอเคนะข้ามต่อ เนี่ยแบบเป็นโกงงาไก่ซายงต่อ รุ่นเงาะเรา 70-80 ปีที่แล้วต่อ บานงที่ใส่ โอเคนะต่อเลยครับ นี่ไกลหรือปะ อ้าวตอนนี้ยังไม่มีใครบอกเลยเสื้อที่ผมใส่อยู่เรียกเสื้ออะไร Baju hitam จ้ะ Baju cekak musai kacing limo. Baju takwa kacing enam. Rukun iman. โอเค มันเป็นเสื้อเขาเรียกว่าการลุกมาเลบางเกบาจูอาดัตอิสติอาดัตในอดีตก็คือชุดข้าราชการหัวเมืองมลายู เวลารับ ยาโจ เวลาเข้าประชุมราชพิธีราชประเพณีจะให้ใส่เสื้อตักวา เสีย pakai baju putih, Melayu pakai baju hitam.
เพราะฉะนั้นเวลาคุยกับสสนักการเมืองเฮ้ยไปประชุมใส่เสื้อตักวาเหอะ วกลึกมาอีก เพราะตอนนี้น้อยคนจะรู้จัก แล้วโดยเฉพาะตักวาจริงๆจะต้องใส่กับสะเปาะ ดันลืม ก็เลยใส่กับอิสมิรีและเชื่อว่าปีนี้รายออิสมิรีก็น่าจะมา เทรนของมันเพราะเริ่มเห็นพวกบางก็พวกมาร์กัสอะไรก็เริ่มกักตุนสินค้ากันแล้ว มันจะเห็น ผู้หญิงเรารู้จักอะไรบ้าง กุง บาโด ออบายะ ออบายะในยูว่าเหมือนกันไหม ต่างกันยังไง ต่างกันที่แบบต่างกันที่ยี่ห้อ จ้า อันนี้ผู้หญิงก่อนนะ มีบาโดอันนี้กุง อัตตานาโมบาจูกุงเพราะบาจูกุงจะต้องเลยหัวเข่า และก็จะต้องตัวเล็กๆหน่อย Kurung pe'e pangai yang hutup hok mo เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวpakai baju kurung adaเลยกว่าหัวเข่ามึงวิ่งได้ไหม โซโกบุลิล่า ถ้านั่งเก้าอี้จะแหกได้ไหมไม่ได้เขาตัวpanggil baju kurung kurung pe'e pangai yang tak baik Ni bawa keluar ก็เอารอว่อแวว่อแวเปิดวอซะ ตู้ baru baju kurung Baju Bandung asal มาจากเมืองบันดงอินโดมันจะฮิตอยู่ช่วงหนึ่ง บันดง แต่บันดงแบบปัตตานีจะไม่ใช่แค่ผ่ากลางมันจะมีลิ้นอีกอันหนึ่ง tutup dada เห็นไหม เอาตานีที่ต้องเอาของดีของเขามาแล้วก็มาประยุกต์ให้เข้ากับเรา เพราะบานดงจริงๆมันจะเป็นลูกไม้นึกออกใช่ไหมมันเป็นลูกไม้มันจะเห็นเป็นซีทรูเห็นเนื้อหนังแต่พอมาตานีใส่ซับ หรือใส่แถบอกอีกชิ้นหนึ่ง tutup dada โอเค Kalau jubah ชุดยาวแล้วออบายะ Jubah ตัดจากผ้าชิ้นเดียว ไม่ได้ต่อแขน baju kelawar tu ตัวบอก jubah Kalau abaya ก็คือยาวๆ แต่มีอีกชนิดที่5ที่มีในสังคมเราเยอะ baju paki ถูกไหม อันนั้นแบบผู้หญิงแบบผู้ชายก็จะมีbaju kurung kurung ผู้ชายก็ลักษณะเดียวกันกับผู้หญิงแต่จะปิดตูดหน่อยนึง ไม่มีกระเป๋าไม่มีอะไรกระดุมอันเดียว Baju teluk belanga ก็กระดุมอันเดียว Baju teluk belanga เดิมมาจากหมู่บ้านตลกบลางอที่ตอนนี้อยู่ในสิงคโปร์ เป็นกีแลที่ทำบาจู ง่ายๆคือทั้งหมู่บ้านตัดบาจูอย่างเดียวเลยและที่สำคัญจะต้องมีปลาซอก แต่ซอกปลาซอกเอาเรียนนะว่าปลาซอก เธอเอามานะบางทีซอกไปอันนี้ อ้าวของผู้ชายต่อ ชุดแบบนี้เขาเรียกว่าบูซานอ ซึ่งก่อนหน้านี้ตั้งแต่ก่อนโควิดยังไม่ฮิตแถวบ้านเรา จนโควิดผ่านไปแล้วก็มีปมุดอหลายๆคนไปเรียนฝั่งมาเล mai buat tanjok, mai buat baju hias, mai buat samping, mai buat หลายๆอย่างเอามาขาย ประเมินไปวันก่อนนะปีที่แล้วนะพวกทำบูซานอเนี่ย ติดหลัก10 ล้านนะ ซึ่งเราดูนิดเดียวแต่โอ้ เพราะเอาง่ายๆตันเยอะซอย เริ่มต้น500เคยมีคนรวยคนหนึ่ง ในปัตตานี ตันเยอะ ผ้าโบราณเฉพาะผ้า10,000 กว่าบาทแล้วให้อาจารย์คนพับค่าแรงอาจารย์อีก 5,000 นักศึกษา มุสลิมะเคยได้ยินว่าผ้าคลุมที่ราคาแพงที่สุดกี่บาท กี่บาทในยะลานี่แหละ ฮะ รู้จักร้านสุอ้วนไหม รู้จักเพราะ ว่าแพง